น้องเบ้ครับเห็นว่าปุ๋ยตราปลาเทราเนี่ยทุกสูตรมีอะไรนะ
แคลเซียมครับพี่
ทำไมเน้นแคลเซียมอ่ะ
ครับพี่ยามก็ต้องบอกว่าแคลเซียมเนี่ยมันคือ ส่วนที่จะไปทำให้เซลล์พูดถึงเรื่องเซลล์พืชเลยนะพี่นะทำให้ผนังเซลล์มันแข็งแรง
ซึ่งก็ได้แก่การขยายผนังก็ช่วงของการแตกใบช่วงของการแตกตาดอก
ครับ
ช่วงของการเป็นผลอ่อน
ทุกๆการเจริญเติบโตพูดอย่างนี้เลยดีกว่าครับพี่ยามเพราะว่าการเจริญเติบโตก็คือการที่เซลล์มันแบ่งตัวเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นการเซลล์ที่แบ่งตัวเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะครับเซลล์เต่งก็คือบวมน้ำ
ครับ
กับเซลล์ที่เจริญเติบโตอย่างถูกต้องเนี่ยนะครับผนังเซลล์ต้องแข็งแรง
ครับ
นะครับยิ่งเฉพาะทุกวันนี้ทำการเกษตรครับพี่ยามอากาศแบบนี้ ปรับกันไม่ถูกเลยเพราะฉะนั้นนะครับทำยังไงก็แล้วแต่ทำให้พืชเนี่ยทนทานแข็งแรงสมบูรณ์ก็จะทำให้พืชเนี่ยเติบโตได้อย่างไม่ชะงักการเจริญเติบโตครับพี่ยาม
ครับ พอน้องเบ๊บอกว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงจนนั่งปรับกันไม่ถูกเนี่ยต้องเล่าเรื่องของการที่พืชเขาจะนำแคลเซียมไปใช้ได้คือปกติแคลเซียมจะเป็นธาตุที่ขึ้นไปได้ดีกับระบบน้ำ
ครับ
ไปที่ท่อน้ำพอเรามาจัดการปุ๋ยที่มันมีแคลเซียมทางดินเนี่ย
ครับ
แล้วเราลดน้ำให้มันถูกต้องเนี่ย จะเจอว่าตอนที่แตกใบใบขยายขนาดก็เป็นไปได้ด้วยดี
ครับ
ตอนที่แตกตาดอก ก็แตกตาดอกดีตอนที่ขึ้นลูกนะครับ
ขึ้นลูกครับ
ตัวขั้วตัวหนามตัวอะไรอันเนี้ยอย่างที่บอกมันต้องการแคลเซียมตลอดเลย
ถูกต้องครับพี่
แต่ว่าเราจะให้แคลเซียมมาทางไหนที่มันต้นทุนมันถูกสุด
ครับ
ทางดินปะ
ทางดินครับพี่แล้วก็ต้องบอกว่าเป็น แหล่งที่พืชสามารถดูดไปใช้ได้ดีที่สุดด้วยนะครับการให้แคลเซียมทางดิน นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ดิ
ครับ
น้องเบ๊ดูที่ว่าตำแหน่งไหนที่แคลเซียมจำเป็นบ้างเนี่ยในต้นนี้มีอะไรบ้างนี่ที่ต้องการแคลเซียม
โอ้ ต้องบอกว่าแทบจะทุกจุดครับพี่ยา
ดูเอา
นะครับ
ผลก่อน
ผลนะครับเนี่ยฮะ
ครับ
นะครับทรงขั้วทรงลูกแคลเซียมมีส่วนนะครับแม้กระทั่งตอนดอกแคลเซียมโบรอนเนี่ยมีส่วนในเรื่องของการผสมเกสรเนี่ยครับก็จะช่วยตั้งแต่พัฒนาดอกขึ้นมาเลยนะครับกลีบดอกพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าขาดแคลเซียมเนี่ยดอกก็จะเปราะนะครับแล้วก็จะมีเป็นโพรงนะครับที่ทำให้แมลงศัตรูพืชเนี่ยเข้าไปอยู่อาศัยได้แต่ถ้าแคลเซียมเยอะเนี่ยนะสังเกตเหนียวแน่นนะครับดังเปาะเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็ช่วยในเรื่องการสะสมเกสรด้วย
พอมาระยะผลนะเดี๋ยวมาดูนี่โอ้โหนี่กำลังผสมติดกำลังไข่ไก่เลยอันนี้ดูสิมันต้องการแคลเซียมเพื่ออะไรบ้างครับเนี่ย
เนี่ยแหละครับที่เขากลัวกันนะพี่ยามมาถึงขนาดนี้สลัดร่วงนี่
ครับ
นะครับเนี่ยแหละฮะแคลเซียมจะช่วยในเรื่องของการทำให้ขั้วเนี่ยฮะเหนียวขึ้นแล้วก็การพัฒนานะครับในเรื่องของพลูนะครับเรื่องของเมล็ดที่อยู่ในลูกเนี่ยแคลเซียมก็มีส่วนสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมให้พัฒนาต่อเนื่องไปถ้าดูจากตรงนี้ก็คือขั้วไม่แตกไม่มีลักษณะของขั้วแตก เนี่ยฮะ ไม่มีเลยขั้วใหญ่ขั้วเหนียวทรงอาหารดี
ครับ
นะครับ
ดูบนต้นหน่อยเป็นไงครับ
โอ้โห ติดค่อนข้างเยอะนะครับแม้กระทั่งลำต้นเนี่ยครับพี่ยามอันนี้ก็คืออาการของการที่ต้นเนี่ยครับมีการพัฒนาใหญ่ขึ้น
ขยายขนาด
เนาะ ใช่ครับแต่ทีนี้แคลเซียมเราขาดเนี่ยมันจะทำให้เนื้อไม้เนี่ยค่อนข้างอ่อนก็จะทำให้โรคและแมลงเนี่ยเข้าทำลายได้ง่าย
เพราะนั้นจะเห็นว่าแคลเซียมนี่
สำคัญครับ
สำคัญมากๆเป็นไงบ้างครับต้นนี้ความสมบูรณ์
ครับ
เป็นไงครับต้นนี้ครับ
ก็ติดค่อนข้างดีออกดอกแทบทุกกิ่งครับ
แทบทุกกิ่งเลยใช่ไหม
ทุกกิ่งครับพี่ยาม
ครับผลต้นนู้นกำลังขยายขนาด นี่ครับผลขยายขนาดเป็นไงบ้างเบ๊
ครับ ระยะขยายขนาดต้องบอกว่าแคลเซียมคนจะคุ้นชินคำว่าแคลเซียมโบรอนเพราะว่าตัวโบรอนเองเนี่ยนะครับก็ต้องใช้แคลเซียมในการนำพาและเหมือนที่พี่ยามบอกไนโตรเจนก็ถูกแคลเซียมนำพาเข้าสู่ต้นได้เหมือนกันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักเบ่งพูจัดทรงลูกแคลเซียมมีความสำคัญมากในช่วงนี้นะครับ
ครับ คราวนี้พูดถึงระยะเนี้ยปุ๋ยตาปลาเท้ามีสูตรไหนให้ใช้ไหมครับเนี่ยลูกแบบนี้
ถ้าขึ้นลูกสักประมาณนี้แล้วนะครับกระป๋องนมเนี่ยนะครับ ของปลาเท้าเองแนะนำสูตร8 4 12 สูตรนี้นะฮะก็คือจะมีไนโตรเจนนะครับแล้วก็ตัว โพแทสเซียมนะครับที่จะส่งเสริมให้ทรงลูกเนี่ยครับยืดยาวนะครับแล้วก็ขยายด้านข้างด้วยอัตราการใช้ก็ใช้อยู่สัก1
ครับ
ถึง 2 กิโลกรัมต่อต้นใส่ทุกๆ20 วันครับพี่ก็ใส่ได้จนไปถึงนู่นเลยผลเต็มร่างเลยก่อนเก็บสัก1 เดือนนะครับจะมีอีกสูตรหนึ่งแนะนำ0035นะครับจากปลาเท้าครับสูตรนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าถ้าอยากจะได้ทุเรียนคุณภาพสีสวยเข้าสีเข้ากลิ่นใส่ก่อนตัดสัก30
โอ้ครับ
วัน1 เดือนนะครับ
นะครับก็ที่พยายามชวนน้องเบ้เข้ามาคุยเรื่องของแคลเซียมก็อยากจะให้เพื่อนชาวสวนนะครับเข้าใจถึงบทบาทของแคลเซียมในการเติบโตของทุเรียนมันต้องการทุกระยะจริงๆแล้วแหล่งที่เราจะให้แคลเซียมได้เนี่ยแคลเซียมเป็นธาตุที่เคลื่อนที่ได้ในดินแล้วก็เข้าไปในท่อน้ำพอมันขึ้นไปบนต้นแล้วเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนั้นแล้วนะมันไม่ขึ้นในท่ออาหารแล้วมันไปตรงเซลล์เป้าหมายไปที่ต้น
ทุกระยะเลยครับพี่ ครับ
ไปที่เซลล์ขั้วเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดกรณีที่เราต้องการมันอย่างเร่งด่วนเราอาจจะฉีด
ฉีดพ่นทางใบ
ตำแหน่งที่ต้องใช้ แต่ด้วยสภาพอากาศที่แปรปรวนโลกร้อนเนี่ยบางทีครับฉีดไปแล้วเนี่ยถ้าต้นเราไม่มีน้ำไม่มีการจัดการให้ดีพอเนี่ยมันก็ใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราอยากให้เพื่อนชาวสวนเน้นนะครับว่าเราให้แคลเซียมให้เพียงพอทางดินดีกว่าคราวนี้แคลเซียมเนี่ยมันก็จะเจอว่าเป็นธาตุที่เขาเรียกเป็นธาตุปฏิปักษ์หรือคู่แข่งกับโพแทสเซียมกับแมกนีเซียมคราวนี้เนี่ยพอเรามาดูที่ปลาเท้า842ที่เราจะใช้ในระยะของการขยายขนาดผลเนี่ย
ครับ ครับ
มีโพแทสเซียมมา 12% มีแคลเซียมเท่าไหร่นะ
12% ครับพี่ 4% ครับพี่
แมกนีเซียม
1% ครับ
มีโบรอนมาด้วย
มีมาด้วย
ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการสมดุลของธาตุอาหาร
ใช่
นั้นเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวมันจะตีกันมาอะไรกันเพราะว่าเขาผสมสูตรมา
ผสมมาแล้ว
อย่างนี้มันก็เข้า concept เขาอะไรนะปลาเท้าอะ
เพราะว่าเราคือมือพิเศษ
อ๋อครับผม
สำหรับพืชนะครับ
ครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับน่าจะได้ความรู้จากที่พวกเรามาเล่าสู่กันฟังนะครับ
ครับ
เรื่องของแคลเซียมอยากให้เน้นการให้ทางดินแล้วก็ให้มันสมดุลกับธาตุอื่นนะครับก็จะออกมาที่สูตรปลาเท้า 842ครับผมวันนี้ขอบคุณน้องเบ้มากเลยมาเที่ยวชมสวนกันครับผม
ครับ ได้เลยครับพี่ยามครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ